สวัสดีทุกๆท่านนะคะ สวัสดีพี่น้องเด้อนะคะ มื้อนี้นะคะ กุ้งจะส่งไก่ลูกสาวนะคะ อ่ากลอนลำสามช่า สาวอุดรคอยคู่เป็น อ่ากลอนลำที่กุ้งแต่งขึ้นนะคะ เป็นทำนองสามช่าเนาะ กับฝากติดตามเนี่ยกันแล้วกันกับน้องเฟิร์สวิชาพรนะคะ สาวอุดรขาดแฟนไร้คู่ ตอนนี้อยู่คนเดียวเปลี่ยวกาย จะมีชายใดให้มั่นหมาย ขาดคู่เคียงกายใจยังว้าเหว นอนหนาวมาหลายปีแล้ว เอาไปเฮ็ดแนวเป็นไผแม่ย่า หนุ่มอุดรขอนแก่นให้เฝ้ามา น้องนี่สิท่าอ้ายผู้อยู่บ่ไกล ชายเหนือใต้ เหนือใต้สนใจน้องบ่ ชายเหนือใต้สนใจน้องบ่สาวอุดรนี่น้อ นี่น้อยังรออ้ายอยู่เด้อ อย่าให้เกิดถ้าพี่อยู่เดียวดาย ไปลงสาวหนองคายบ่หมายมาทางน้อง จองเด้ออ้ายชายงามรูปหล่อสาวอุดรนี่น้อ นี่น้อขอจองอ้ายไว้เฮ็ดแนว หลายปีแล้วที่นางแอวหาลำแสนระกำแท้เด้น้อขาดแฟนบ่มีคู่ สู่คนนอนเคียงกาย จากผู้ใดสิมีใจรักจริง น้องนี่ยังโสดสิงสิง อย่าหลอกกลอกกลิ้งทิ้งสาวอุดร วอนพ่อปู่นาคาศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมาช่วยดล ประทานพรให้ลูกพบคน ผู้บ่าวหน้ามน คนที่มีรักจริง คอยคอยสิ่ง คอยสิ่ง ลิงตามาเนี่ยสาวอุดรหักแท้ หักแท้บ่มี แพ้ผู้ใด บ่าวเหนือใต้เขตทินดินอีสานไผต้องการมาเลย อย่าอยู่เฉยคุณพี่ หนาวปีนี้ อยากลองสีพี่ผ้าห่มคือสีสมเกี่ยวมัน ใส่แน่นปั้นแต่งแน่แม่ หักแท้แท้อย่าสิแวไลหนี สาวอุดรธานี ยังบ่มี เด้อไผซ้อน